ควักเงินเปิด
เออยอมเปิดธุรกิจ
ร้านอาหาร
มันจริงๆโปรเจกต์นี้คือตูมทำให้คุณแม่ครับคือเรา
อืม
ซื้อร้านแล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยดูแลเพราะว่ามันเป็นความฝันของคุณแม่ตั้งแต่แบบสาวๆแล้วเพราะว่าแม่เคยทำร้านแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจทำให้ตอนนั้นร้านปิดไปทีนี้เนี่ยตูมก็เหมือนไปซื้อความฝันคุณแม่คืนมาครับผมก็เลยทำร้านนี้จริงๆทำเป็นปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งได้เปิดเพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองครับ
เออมันเป็นประมาณไหนครับพี่ที่เรา
มันเป็น live band bar and restaurant ครับผมก็จะมีอาหารอีสานฟิวชั่นครับผมพร้อมกับดนตรีสดนะฮะแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผมครับผม
ลงทุนไปเยอะไหม
โหก็
กี่หลักคะ
จริงๆตูมีหุ้นส่วนเป็นศิลปินในวงการด้วยครับมีน้องแม็กนะครับมีน้องโป้นะครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับมีพี่ตองพระทมัยอย่างเงี้ยอ่ะก็ในแก๊งเนี่ยก็เข้ามารวมกันครับก็ เยอะอยู่ครับ
กี่หลักดีคะ 7 หลัก8
ก็
หลัก
ไอเรื่องหลักไม่กล้าดูครับตอนนี้ปวดหัวอยู่ครับ
ได้โอเคขึ้น
เพราะหลายคนรู้สึกบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเราจะเปิด restaurant คนคิดว่าเราจะเปิดเป็นผับไปเลย
ไม่ตรงว่าผับไปเลยมันก็คือเหมือนแบบเต้นอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้ร้านอาหารด้วยเพราะว่าคุณแม่เขาชอบทำอาหารชอบทำกับข้าวอย่างเงี้ยครับอาหารอีสานมันแนวเราอยู่แล้วก็เลยทำร้านอาหารไปด้วยเลยครับ
อันนี้คุณแม่ลงครัวเองทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเรามีเชฟนะครับแต่ว่าคุณแม่จะดูเรื่องของมาตรฐานอาหารดูเรื่องของรสชาติอาหารก็ช่วยๆกันดูครับผม
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ดีครับผมเพิ่งเปิดได้ไม่ถึง2 เดือนก็ลูกค้าจองมาเรื่อยๆครับต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านและก็กราบขอบพระคุณศิลปินดาราทุกท่านนะฮะที่มาช่วยกันโปรโมทครับ
เป็นเพราะว่าแม่มดดำไปเจอหรือเปล่าครับแล้วก็คลิปอันนั้นก็เป็นไวรัลของแม่มดดำที่มีเด็กมาดูแลอะไรอย่างงี้
เออ
มีบริการนี้ด้วยเหรอที่ร้านอะ
คือคุณแม่
ไม่รู้
บริการพิเศษเหรอคะ
คุณแม่มดดำเนี่ยเป็นลูกค้าประจำครับมาบ่อยสุดและในบรรดาศิลปินดาราเพราะว่าใกล้บ้านด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเด็กเนี่ยในร้านเราไม่มีบริการครับคุณแม่
อ่า
อ๋อเคลียร์เนาะเคลียร์
ไม่มีบริการนะครับ
ไม่มีบริการเสริมเนาะ
ผมเปิดร้านอาหารนะครับไม่ใช่บาร์โฮสครับทุกคนใจเย็นครับ
แต่ว่าเด็กคือมาพร้อมกับคุณแม่
มา
คุณแม่มาเองหิ้วมาเองเหรอหรือว่าไง
คุณมดดำอะเวลาเขาไปปรากฏตัวที่ไหนเด็กๆเขาพร้อมจะเข้ามารอบล้อมเขาอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับร้านผม
อ๋อ
ก็เลยมาถามมาตรงว่ามดดำมีแฟนแล้วจริงไหมเพราะเขาเขินในรายการเราเป็นคนใกล้ชิดตลอดเราอย่ามาทำตาโตการแสดงเราไม่ได้นะตรง่นี้
ใช
นี่หลังจากนี้ต้องไปเจอพี่มดดำนะเนี่ยถ่ายรายการ
ก็ พูดก่อนเลย
อันนี้ไลฟ์สดหรือเปล่าฮะ
ไม่ไลฟ์สดแต่ว่าเดี๋ยวออกสดเลย
น่าจะมีแหละครับน่าจะตุ้มว่าน่าจะแหละเพราะว่า
ทำไมเราคิดถึงแม่ว่าคุณแม่มีเพราะจับอาการตรงไหนพิรุธตรงไหน
ก็เห็นแบบกลุ่มแจ็คกลุ่มอะไรเขาแซวๆกันอะไรอย่างเงี้ยตุ้มก็ได้ยินมาบ้างแต่ว่าเรื่องส่วนตัวแม่ตุ้มก็ไม่ได้กล้าไปยุ่งมาก
เป็นการโยนที่ดีมากเลยเนอะ
เราไม่กล้าหลุดหรือ
save ตัวเอง
ตุ้มว่า
เปล่าเรา
มาก
ลองไปถามแจ็คแฟนฉันเพราะว่าเขาเป็นคนเปิด
อ๋อสนิทกว่าอ๋อ
แจ็คแฟนฉันเขาเป็นคนเปิดเลยว่าพี่มดดำมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยตุ้ม
อืม
แต่ตอนหน้านี้เราเป็นคนคัดเลือกให้คุณแม่นะ
คัดกรองฝ่ายคัดกรองดีกว่า
อีกแล้วเหรอ ก็ใครดีเข้ามาด้วยความจริงใจเราก็สนับสนุนครับผมใช่
มีผู้ผ่านเข้ารอบมาเยอะไหมคะ
<laughs> เธอนี่มันออดิชั่นอะไรวะเนี่ย
อ่ะไม่งั้นถามตรงๆว่าสเปคคุณแม่มดดำเขาเป็นยังไงจากการที่เราสนิทกับคุณแม่
ตุ้มว่าพี่มดดำก็คงชอบคนจริงใจแหละทุกๆคนนะครับชอบคนจริงใจแหละครับผมใครเข้ามาผู้ชายถ้าเข้ามาแบบผลประโยชน์อะไรเงี้ยเราก็ต้องคัดออกแต่ใครที่เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจมันก็น่ารักดีครับ
ก็เห็นในรายการชอบแซวกันไปแซวกันมาว่าต่างอ้าว
ฟ้าผ่าแล้วนะพี่มาตูมเสียงมาแล้วเออพูดได้ถูกนะ
นี่ฟ้าร้องแล้วนะ ฟ้าร้องแล้วนะ
ฉันโกหกหรือเปล่า ตุ้มไม่ได้โกหกนะคือตุ้ม ไม่ได้โกหกนะ ตุ้มไม่ได้โกหกอย่าเพิ่งผ่าลงมาคือตุ้มอ่ะแค่เห็นถ้าเกิดพี่มดดำหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ตุ้มเคารพอ่ะมีความสุขกับความรักเราก็ดีใจครับ
อืมอ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง YouTube เราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อกับคุณยายใช่ไหมครับก็ดีครับกระแสตอบรับดีขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับช่อง YouTube ดีเจมะตูมนะครับที่เพิ่งปล่อยมาได้ไม่ถึง10 EP แต่ก็โอ้โหยอดวิวรวมกันก็เยอะมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญทำให้คุณยายมะตูมมีพื้นที่ในการทำความฝันตัวเองให้สำเร็จเหมือนกันครับ
อ่าก็คือเป็นสายยูทูบเบอร์
เป็นสายยูทูบเบอร์แล้วรีวิวเข้าได้คุณยายปวดเข่าฮะ
ไม่แต่ตอนนี้เวลาใครเจอพี่มะตูมก็จะแบบถามถึงคุณยายมากกว่าพี่มะตูมแล้ว
ใช่ทุกคนก็เดินไปไหนทุกคนถามว่าเอาไม่เอายายมาด้วยหรอไม่เอายายมาด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่
เออ
rate ค่าตัวครับวันนี้ครับ <laughs>
ก็คือเป็นพิธีกรร่วมไปรับผู้จัดการ
เป็นผู้จัดการตัวเป็นผู้จัดการด้วยเป็นผู้จัดการยายด้วยเพราะว่าต้องระวังเรื่องการหยิบจับ product
เราเหรออ๋อกลัวติด
<laughs> เพื่อกลัวเขาฟ้อง
ภาพ อ๋อจริงๆคุณยายเขามีความสุขยังไงบ้างกับการที่เขาได้ทำตามความฝัน
พี่มะตูมครับเห็น
โอ้ไอเรื่องฝันนะไม่เท่าไหร่ไอเรื่องการใช้เวลาอยู่กับหลานตรงว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่มีโควิดมาครับจริงๆโควิดมันเป็นปีที่กังวลของผู้สูงอายุนะเขาจะมีความเครียดไม่เหมือนกับพวกเรานะพวกเราวัยรุ่นอย่างเงี้ยเราวัยรุ่นนะใช้คำว่าวัย
เหงา เหงา
เออได้ได้
รุ่น พวกเราวัยกลางคนเนี่ยยังจะแบบมีการปกป้องแล้วก็ดูแลตัวเองที่ดีแต่ว่าพอผู้สูงอายุพอเป็นโควิดมาอย่างเงี้ยเขาจะมีความวิตกกังวลอีกแบบนึงความเครียดอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นพอตุมได้ใช้เวลาอยู่กับผู้สูงอายุในบ้านอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ตุมรู้สึกว่าตุมเข้าถึงเขามากขึ้นแล้วมันก็เหมือนเป็น คนที่ดูจะรู้สึกแบบอยากกลับไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้านตัวเองเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นกุศลที่ดีครับ
ครับเห็นพี่มะตูมแบบสานฝันคุณยายอีกอันหนึ่งคือคุณยายชอบนายโยงมากแล้วได้มีโอกาสวิดีโอคอลแล้วจนแบบคุณยายแบบน้ำตาไหลแล้วดีใจมาก
มาก คือทุกคนจะมีไอดอลเป็นของตัวเองแต่คุณยายอ่ะคือเป็นคนชอบร้องลำตัดมากไอดอลของคุณยายก็จะเป็นนายโย่งนะนงนะพวงอย่างนี้อยู่แล้วตุ้มก็เลยสานฝันด้วยการให้เขาวิดีโอคอลกันเลยถ้ามีโอกาสก็คงจะให้เขามา
เออเออเออ
match กันสักแมทหนึ่งนะครับ
อ๋อทำเพลงด้วยกันเหรอครับหรือไง
ไม่โหยคุณยายไม่ใช่นักร้องเอาแค่แบบยาย 84แล้วอะทำเพลงไม่น่าไหวแต่ก็คงได้ร้องลำตรงลำตัดด้วยกันถ้าเกิดมีโอกาสนะครับนายโย่งอย่าพึ่งบล็อกไลน์ผมนะครับยังไงก็
ลำตัด แต่คุณยายยังไม่มีโอกาสได้เจอนายโยงเลยใช่ไหมครับแค่วิดีโอคอล
ยังไม่มีโอกาสเจอตัวเป็นๆเขาบอกเขาเคยเจอเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วที่งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือไปซื้อน้ำพริก
แต่ว่าไม่เคย ใช่แต่
<laughs>
ไม่เคยมาแบบกระทบไหล่กันอย่างเงี้ยครับผมก็ยังไงรอติดตามแล้วกันทางช่อง YouTube ดีเจมะตูมกับรายการยายตูมครับ
นี่ คร
ขอบคุณคัรับ
บ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ ได้ครับ